สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แดดก็ยังไม่มีเลย วันไหนที่แดดมีที่ผ่านๆมา มันก็หนาวค่ะ แดดดีแต่หนาว อากาศดีแต่หนาว ที่นอร์เวย์นี่มันหนาวนานจังเลยค่ะ เพราะว่า ยายเพ็ญคิดว่ามันอยู่ขั้วโลกเหนือ มันก็เลยหนาวนาน เห็ดอะไรก็ ช้า ผักผึกอะไรก็ช้าค่ะ ล้าหลังเขา ประเทศอื่นนะเขาเก็บผักเก็บเห็ด ก่อนนอร์เวย์ <laughs> ไปนานแล้วค่ะ เป็นเดือน แต่ว่านอร์เวย์นี้ <laughs> ล้าหลังที่สุดเลยค่ะ เกี่ยวกับผักกับเห็ด แล้วก็ความร้อน อากาศดีน่ะ อากาศดีอยู่ค่ะ แต่ว่า <laughs> อากาศดีอยู่ค่ะ แต่ว่าหนาว ส่วนวันนี้ก็ฝนตกค่ะ ฝนตกก็เลยกะว่า เดินฆ่าเวลาออกมาฆ่าเวลา โอ้รถไฟค่ะเพื่อนๆรถไฟเดี๋ยวให้ดูค่ะ โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวไหมคะ โอ้ยาวจัง โอ้โห ดูรถไฟไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ให้ดูรถไฟไปก่อน เพราะว่ามันคุยไม่ได้ ยายเพ็ญเดินมาฝั่งแม่น้ำตรงนี้ แล้วก็จะลอดสะพานค่ะ พอดีรถไฟมา <laughs> ยายเพ็ญก็เลยไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ก็แสดงว่าเพื่อนๆก็คงไม่ได้ยินเสียงยายเพ็ญ ก็เลยหยุดคุยก่อน ยายเพ็ญจะออกมาตะเวนดูผักค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้มันออกหรือยัง ก็กะว่าจะคุยกับเพื่อนๆไปด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ยายเพ็ญก็ไปหา ลูกสาวค่ะ ก็ไปเจอ บิดานะคะ <laughs> เรียกว่าบิดาของเขาถ้าพูดคำนั้นแล้วคือยังไงก็รู้หมดค่ะ เพราะว่าเวลายายเพ็ญจะเอ่ยอะไรกับเขา จะว่า เป็น <laughs> พ่อของลูกหรืออะไรเงี้ยก็ ความจริงยายเพ็ญอยากจะพูดอีสานเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาคอยจะจ้องเขา คอยจ้องเล่นงานยายเพ็ญตลอดก็เลยไม่อยากจะเอ่ยเขาแต่บางครั้งมันก็ยังเอ่ยอยู่เพราะว่าเราก็ไปเจอกันเรื่อยๆเพราะว่าลูกก็อยู่ที่โรงพยาบาลก็ไปเจอกันอยู่ค่ะ ยายเพ็ญก็พยายามหลีกเลี่ยงนั่นแหละแต่เขาก็ เหมือนกับว่าจะ เยาะเย้ยหรือบูลลี่ยายเพ็ญ ทำให้ยายเพ็ญอายส่งพลังที่ไม่ดีไม่ดีให้ยายเพ็ญยายเพ็ญก็ พยายามที่จะไม่รับค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลูกก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลเลยแทนที่เราจะประสานงานกันนะคะมันประสานงานกันไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นกรรมเป็นเวรซึ่งกันและกัน โอ้ยยายเพ็ญก็ไม่อยากเอ่ยเลยค่ะนั่นแหละก็ไปเจอเขาด้วยแล้วก็ลูกสาวคนเล็กของตัวเองด้วย เขาก็ไม่ทักทายอะไรยายเพ็ญหรอกค่ะยายเพ็ญก็ทักทายอยู่เขาไม่ทักตอบ ส่วนลูกสาวก็เหมือนกันเขาทำตัวเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นแม่นะแม่ไม่อยู่ที่นั่นเขาไม่ได้ยินเสียงแม่แล้วไม่เห็นแม่เดินเข้าไปในห้อง ยายเพ็ญก็เลยเฉยๆเพราะว่าเวลายายเพ็ญทักทายไปแล้วเขาไม่ทักทายกลับยายเพ็ญก็ปล่อยค่ะเฉยๆ ปัญหามันมีหลายด้านมากเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละค่ะเพื่อนๆ มี FC คนหนึ่ง เม้นให้ยายเพ็ญว่าครอบครัวยายเพ็ญนี่มีแต่คนเจ็บคนไข้ เขาก็บอกให้ยายเพ็ญเข้าไปดู รายการอะไรนะตีลี่ฮวงจุ้ยตีลี่ฮวงจุ้ยยายเพ็ญก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้หรอกค่ะเพราะว่าไม่เคยติดตาม พอ FC เขาบอกมาให้เข้าไปดูฮวงจุ้ยตีลี่ฮวงจุ้ยพูดไม่ค่อยจะชัดค่ะ ยายเพ็ญก็เข้าไปดูคลิปหนึ่ง แต่ยายเพ็ญไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะเรื่องนี้เรื่องอย่างหนึ่ง จะให้ยายเพ็ญมาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่มันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะคือเราอยู่ตึกเนาะ เราอยู่ตึก ที่อยู่ก็จำกัด ยายเพ็ญก็อยากจะทำตามทุกอย่างถ้าทำตามได้นะคะยายเพ็ญจะทำตามค่ะ อันไหนมันจะดีก็จะทำตาม เผื่อว่ามันจะดีเพราะว่ายายเพ็ญทำทุกอย่างเลยค่ะ เอาลูกไปลากอยู่ข้างนอกเขาบอกว่าให้ไปลากน้ำค้างลูกก็ไปลากน้ำค้างโดนผัวด่ามาแล้วค่ะ โอ้ย หนักๆยายเพ็ญลองมาหมดแล้วสารพัด โอ๊ย พูดเรื่องลูกแล้วยายเพ็ญใจไม่ดีใจหาย ไม่อยากจะพูดดีกว่า แต่พูดถึงสถานการณ์คนป่วยยายเพ็ญก็ไม่สบายพี่สาว ยายเพ็ญก็นอนติดเตียง เป็นมะเร็งหลายปี แล้วก็ลูกสาวก็เกิดมาก็ไม่สบายกลัวว่าจะเป็นมะเร็งเหมือนพี่สาวเพราะว่าพี่สาวก็เตือนมา แล้วก็ปัญหาครอบครัวบ้านแตกสลายขาดนะคะ เรื่องครอบครัวของยายเพ็ญกับของ แล้วก็ของพี่สาวมันเหมือนกัน แตกสลายในช่วงเวลาอันเดียวกันและสถานการณ์คล้ายๆกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะก็ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไร แล้วอย่างหนึ่งคนในครอบครัวมีแต่คนไม่สบายค่ะเพื่อนๆ ก็ยายเพ็ญไม่รู้ว่า จะเข้าไปดูใน ฮวงจุ้ยแต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะก็ ดูแล้วก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อย่างที่ว่า ก็พยายามทำพยายามคิดหาทางออกอยู่เพราะว่า พ่อก็ ตายอยู่ที่บ้านนอนตายอยู่คนเดียวตายอยู่ที่พื้นหน้าบันได ส่วนลูกเมียก็อยู่ที่ไร่ไปไร่ค่ะ ไปถากสวนไปทำไร่ ส่วนยายเพ็ญตอนนั้นก็11 ปีเนาะก็ไปเลี้ยงควายค่ะ มีควายอยู่2 ตัว <laughs> ตายไม่มีสาเหตุไม่รู้โรคภัยอะไรเลยทีนี้น้องสาวของแม่ ก็ตายด้วยมะเร็ง เวลาตอนแกจะตายแกก็ขอมานอนบ้านกับ พี่สาวก็คือแม่ของยายเพ็ญเอง เพราะว่าบ้านของแกอยู่ไม่ได้เลยค่ะบ้านพี่สาวแกก็คือแม่ของยายเพ็ญแกขอมาตายที่นี่เพราะว่าไม่มีใครดูแลแกลูกสาวก็ไม่ค่อยเอาใจใส่เนาะแล้วก็ข้างในนี้คือทะลักด้วยเลือดหนองออกไปทางทวารหนักหมดเลยค่ะทางพูดง่ายๆทางจิ๋มเนาะ ทั้งเลือดทั้งน้ำหนองมันไหลออกไปทีนี้ก็มันจะเหม็นเหม็นมากเลยค่ะคลุ้งบ้านเลย แม่ยายเพ็ญนี่สงสารน้องสาวแกมากแกก็ไปนั่งเฝ้านั่งปัดนั่งวีนั่นแหละ แกก็อายุมากแล้ว ทีนี้ แกก็ตาย คืออยู่ได้ไม่นานค่ะเพราะว่าแกเป็นหนักแกเป็นหนักมากแกก็เลยไปไวหน่อยแต่กว่าจะไปนะคะเพื่อนๆทรมานมากแกพูดอะไรไม่ได้คือสื่อสารอะไรไม่ได้ ก็มีแต่สายตาสื่อสารแต่การพูดการจานี่ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ดูตาว่าพี่สาวเขาเล่าให้ฟังนะคะดูตาว่าทนทุรายมากๆเลยค่ะแต่พูดไม่ได้แม่ก็เป็นมะเร็งค่ะก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นมะเร็ง แกก็ปวดท้องปวดท้องแต่ก็หาสาเหตุไม่เจอไปหาหมอเข้าเข้าออกค่ะ แม่ยายเพ็ญไปหาหมอเขาเข้าออกแต่ก็หาสาเหตุไม่เจอตรงท้องของแกนะคะเพื่อนๆท้องคือเป็นก้อนท้องออกมาอย่างเงี้ยเป็นก้อนเนื้อ มันเป็นก้อนเนื้อแล้วหมอนะคะหมอที่บ้านยายเพ็ญน่ะที่โรงพยาบาลน่ะ เขาเอาก้อนเนื้อไปเช็คแต่เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรเชื่อเลย เป็นไปได้ยังไงบอกไม่มีอะไร แล้วแม่ก็ปวดมากปวดท้องปวดก้อนเนื้อหมอก็บอกว่ามันเป็นเพียงก้อนเนื้องอกไม่ใช่ก้อนเนื้อร้ายว่าอย่างนั้น แม่ก็อยู่ไปเนาะอยู่ไปทีนี้ ก็อยู่ไปแม่ก็ปวดท้องปวดท้อง แล้วแม่ก็คุยกับยายเพ็ญเหมือนกันตอนนั้นตอนที่แก ยังไม่ตายแกบอกว่าแกปวดลำไส้มากปวดท้องมากเลยแกบอกว่า อยากจะเอามีดนี่เข้าไปเฉือนท้องทิ้งซะ ตรงไหนที่มันเจ็บๆน่ะลำไส้น่ะอยากจะเอามีดเข้าไปเฉือนออกมาทิ้งออกไปมันจะได้หายเจ็บเนาะแกก็พูดไป นั่นแหละทีนี้ ต่อมาค่ะเพื่อนๆต่อมาหมอตรวจเจอมะเร็ง ตรวจเจอมะเร็ง ทีนี้มันสายแล้วค่ะแกปวดมานานมากแล้วทีนี้มะเร็งขั้นสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ แต่แม่ยายเพ็ญน่ะเป็นคนอารมณ์ดีแม่เป็นคนที่ใจดีมากเป็นแม่ที่ดีรัก ลูกรักครอบครัวเป็นคนที่ทะเลาะกับใครไม่เป็นค่ะแม่เป็นคนอย่างนั้นไม่ชอบคนพูดเสียงดัง แม่ก็เสียด้วยโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วพอหมอเจอแกก็อยู่ได้ไม่ถึงปี และแกก็เสีย พอแกเสียต่อมาก็พี่สาวยายเพ็ญค่ะ พี่สาวยายเพ็ญก็ เป็นมะเร็งแล้วแกก็ปวดที่ขา ปวดที่ขาแล้วแกก็ล้ม ทีนี้ก็หาสาเหตุไม่เจอ ตอนหาสาเหตุเจอก็ตอนที่แกนอนแล้ว ถึงได้รู้ว่าแกเป็นมะเร็ง ทีนี้แกปวดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ไปที่โรงพยาบาลไปฉายแสงนั่นนี่โอ้ ทุลักทุเลมากเลยค่ะแกนั่งไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องจ้างรถ ยายเพ็ญ มีเท่าไหร่นะ ส่งไปหมดเนื้อหมดตัวเลยค่ะช่วงนั้น ก็ยังดีนะยังมีส่งตอนนั้นตอนนี้ยายเพ็ญก็ส่งอยู่ ส่ง เงินทำศพก็ส่งไปแล้ว ส่งอะไรก็ส่งไปแล้วแต่แกก็ยังอยู่ทุกวันนี้แกก็ยังอยู่อยู่ค่ะ นั่นแหละก็เลยยายเพ็ญก็ออดๆแอดๆมาตั้งนาน มีคนบอกยายเพ็ญมาบอกว่าความจริงอะยายเพ็ญจะเป็นมะเร็ง พูดกับยายเพ็ญอย่างนี้ แต่ พี่สาวน่ะรับไป ถ้าพี่สาวไม่รับไปยายเพ็ญนี่แหละเป็น เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรจ้องจะให้ยายเพ็ญเป็นมะเร็ง ทีนี้ ยายเพ็ญก็เลยถามพี่สาวไปจริงหรือเปล่าเพราะว่ายายเพ็ญน่ะมีคนทักมาคนที่ยายเพ็ญนับถือและศรัทธาค่ะทักมาบอกว่า ยายเพ็ญจะเป็นมะเร็งแต่ว่าพี่สาวน่ะรับไป เพราะว่า ยายเพ็ญนี่เจ็บปวดมากไม่มีตรงไหนดีเลย ก็เลยคุยกับพี่สาว พี่สาวก็บอกว่า อุ้ยฝนตกมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ฝนตกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวคุยกัน เนาะเพื่อนๆเนาะดูบรรยากาศครึ้มๆไปด้วย ท้องทะเลค่ะ ถ้าบรรยากาศดีน่าเดินมากเลยค่ะ คือเอาอย่างนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ฝนตกแล้วมันไม่มีสมาธิค่ะ <laughs> จะรีบๆเดิน นี่แหละก็เลยมาพูดลูกก็ไม่สบาย พี่ก็ไม่สบาย แม่ก็ตายด้วยมะเร็งป้าก็ตายด้วยมะเร็งพ่อก็เสีย โดยที่ไม่รู้สาเหตุอะไรยายเพ็ญก็ เจ็บปวดโดยไม่มีสาเหตุอะไรแต่ไหนแต่ไรมาลูกสาวก็หมอก็หาสาเหตุไม่เจอทั้งที่เป็นหนักมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เข้าผ่าตัดค่ะ เขาส่งข้อความมานั่นแหละแต่มันมีแต่คนป่วยทั้งนั้นเลยยายเพ็ญก็มีบ้างก็สนุก ร่าเริง <laughs> แล้วก็ปนอมทุกข์ค่ะใช่ <laughs> เหมือนเพื่อนๆพูดนั่นแหละมันมีช่วง ทุกข์ช่วงสุขเนาะ ก็เลยจะมาขอบคุณFC ด้วยอุตส่าห์บอกมาว่าให้เข้าไปดู อะไรนะฮวงจุ้ยตีลี่ฮวงจุ้ยแต่ยายเพ็ญก็ไม่เข้าใจ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นห่วง ยายเพ็ญก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพื่อนๆไม่รู้มี ข้อคิดอะไรดีๆหรือว่ามีเคล็ดอะไรดีๆที่จะให้ทำ ยายเพ็ญทำหมดเคล็ดอะไรยายเพ็ญก็ทำมากับลูกสาว โอ้โหจนให้ลูกสาวเข้าไปจนเลี้ยงไม่ไหวนะคะยายเพ็ญจะเป็นจะตาย ให้เข้าไป เพราะว่า เขายิ่งโตก็ยิ่งหนักงานก็ยิ่งเยอะก็ไม่ใช่ว่าเขาจะดีขึ้นดีขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ นั่นแหละก็ขอบคุณมากๆค่ะโอกาสหน้าก็เจอกันค่ะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามยายเพ็ญแล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจให้พร ลูกมาให้ยายเพ็ญ พรด้วยให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยขอบคุณมากๆค่ะ แล้วขอบพระคุณที่ติดตาม ตลอดเลยยายเป็นเห็นแล้วก็ เขาสนับสนุนให้กำลังใจ ยายเพ็ญจริงๆค่ะ ยายเพ็ญก็ไม่มี FC มากมายเหมือนคนอื่นเขา เท่าไหร่หรอกแต่ว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่มีค่ามากเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นประโยชน์สำหรับยายเพ็ญมากๆขอบพระคุณมากๆค่ะยังไงก็เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะขอให้ FC ทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจมั่งคั่งทุกด้านและสมธรรมและอยู่เย็นเป็นสุขสมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพกายใจแข็งแรงสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหเขาเข็นลูกวิ่งแข่งฝนกลับแล้วค่ะ เขาเข็นลูกมาเล่นพอดีฝนตกไล่ก็เลย <laughs> วิ่งกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะเจอกันค่ะ